สวัสดีค่ะ เพจชาวนาศิรัญญาบัวผันนะคะ ก็พาพี่น้องมาทำอะไรเนาะแต่เช้าก็จะพาลงทุ่งนาข้าวนะคะ เป็นการทำนาข้าวนาปีค่ะ แล้วทีนี้ก็จะมาลงทำนาทุกเช้าทุกเช้านะคะ เวลาของเราไม่เยอะแต่เราทำเวลานั้นให้มีค่านะคะทำนาไปด้วยนะคะ แล้วก็ส่งคลิปไปด้วยให้พี่น้องได้รับชมด้วยค่ะ แล้วก็จะลงทำนะคะ วันนี้ก็จะมาดูแลแปลงนาข้าวนะคะทำงานแบบบ้านๆของเราคอนเทนต์นะคะ ชาวนาค่ะ ก็จะลงมือทำงานไปด้วยในการเก็บ พืชเก็บหญ้าในแปลงนาข้าวนะคะ แล้วก็จะ เอาออกแล้วก็ส่วนที่ว่างๆก็จะหาต้นข้าวนะคะ ต้นข้าวมาปักดำแทนที่โล่งๆนะคะ เพราะว่าทำไมถึงทำเพราะว่า ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้คือทำเสร็จบางทีเราไปเดินไปเจอ ตรงนั้นว่างตรงนี้ว่างอย่างนี้เนาะก็เสร็จบ่เป็นค่ะ เสร็จไม่แล้วเสร็จเป็นสักทีนะคะ ในช่วงระยะนี้ก็เป็นช่วงที่อยู่ในช่วงที่ซ่อมแซมได้อยู่นะคะ ถ้า ยังไม่เลยออกพรรษานะคะ ช่วงนี้ถ้าออกพรรษาไปแล้วก็คงจะไม่ปักดำเนาะค่ะ เพราะว่าต้นข้าวแก่เป็นข้อเป็นป้องเนาะเพราะว่า เป็นเตรียมที่จะ ออก รวงนั่นแหละ แล้วก็เป็นข้าวแก่นะคะ ข้าวของบัวผันอายุ 60 วันนี่ค่ะ ก็จะลงมือนะคะ ตัวนี้ก็สะอาดได้เดินได้เลอะได้กว้างแล้วนะคะ ขออนุญาตคลิปยาวนะคะ ต้นพืชต้นหญ้าก็มีหลากหลายชนิดนะคะ ก็ ค่อยๆเลื้อยถอนออกนะคะได้ค่อยๆเคลื่อนย้ายออกไปค่ะ แล้วเราก็จะ นำต้นข้าวต้นกล้านี่บ่แม่นเขาเด้อค่ะนี่ เป็นต้นหญ้าชนิดนี้เลยนี่เห็นไหม ชนิดเป็นคอคอนี่ค่ะ ไม่รู้ชื่อนะคะ ก็ มาเอาออกค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะขยาย ขออนุญาตคลิปยาวนะคะ ให้พี่น้องมาเป็นกำลังใจนะคะ มาดูกัน เอาหญ้าออกจากแปลงนาข้าวค่ะ เป็นข้าวนาปีนะคะ ค่อยๆเอาออกไปนะคะนี่ เยอะมากเลย ไม่ได้เอาเคียวเกี่ยวมือมาด้วยเนาะ วันหลังต้องติดกระเป๋ามาแล้วนะคะ อุปกรณ์ ชาวนา มาเอาออกเพื่อว่าดูแลข้าว ตอนนี้ข้าวก็ เป็นช่วงที่อวบอ้วนนะคะ ถ้าอวบอ้วนก็ฝากพี่น้องนะคะ ให้ลงดูแลแปลงนาข้าว ดูแลแลจังใดละบัวผันพนะ ดูแลก็คือใส่ พ่นนะคะพ่นเชื้อราได้แล้วนะคะ เพราะว่าจะพ่นช่วงประมาณอยู่อย่างน้อยที่สุด3ครั้งนะคะ ตอน ก่อนที่จะทำนาก็ให้ทำนะคะอีหยังล่ะบัวผันที่มาซอยใดในการฆ่าเชื้อราพี่น้องบอกเป็นปูนปลาขาวก็ได้นะคะ พี่น้องบัวผันก็ทดลองแล้วมาพี่น้องไปมาทดลองด้วยกันนะคะนี่คือในการฆ่าเชื้อรานะคะ แล้วก็ แช่นะคะ แช่น้ำแล้วก็จะเอามาพ่นนิดๆหน่อยๆค่ะใส่นิดเดียวใส่แค่2ช้อนกับน้ำ20 ลิตรเท่านั้นนะคะ เพื่อว่าจะได้บำรุงต้นข้าวของเราด้วยนะคะ ประหยัดต้นทุนแล้วก็ทำน้ำหมักชีวภาพนะคะทำน้ำหมักชีวภาพไว้ที่จะเอามาผสมกับ ปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยชนิดน้ำแล้วก็เทผสมกันเลยคนๆเข้ากันกับน้ำปริมาณ20 ลิตรกับปุ๋ยของเราที่มีแล้วก็ ที่ว่าน่ะ ถ้ามีเกี่ยวกับสารฆ่าแมลงก็เอามาลงตรงนั้นเลย พร้อมกันทีเดียวได้ตั้ง 3-4 อย่างนะพี่น้องมาบำรุงใบทีนี้ใบของเขาก็มีอายุในการเปิดปากใบ ก็มีช่วงเช้าๆนะคะ มีอยู่2ช่วงนะคะ ช่วงเช้าๆตั้งแต่ตี 5เลยค่ะ เช้ามืดเลยค่ะตี 5มาถึง 10 โมงเช้านะคะ สามารถที่จะใส่ปุ๋ยให้กับข้าวของเราได้เลย เป็นช่วงที่เปิดปากใบต้องการที่จะได้รับสารอาหารนั้นนะคะ แล้วช่วงที่2คือช่วงไหนช่วงที่2ก็คือช่วงเย็นๆค่อยๆลงไปแล้ว 16 นาฬิกาไปถึง 18 นาฬิกา 19เลย ถ้ายังไม่ค่ำไม่มืดก็สามารถที่จะดูแลไปเลยในช่วงนั้นคือเปิดปากใบค่ะ สามารถที่จะลงทำการหว่านแล้วก็พ่นผสมทุกๆอย่างพร้อมกันในขั้นตอนเดียวกันก็ได้นะคะ เพื่อว่าประหยัดขั้นตอนนะคะ ประหยัดต้นทุนนะคะ ประหยัดต้นทุนในการดูแลแปลงนาข้าวของเรานั่นเองค่ะ เคล็ดลับดีๆมาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบนะคะ ก็แบ่งปันนะคะ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ คิดว่า มีความ รู้ส่งให้พี่น้องได้รับรู้ด้วยกันนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้บัวผันเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ โชคดีบ๊ายบาย แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปค่ะ